เฮ้ยอยากจะเป็นคนแบบเป็น morning person ที่แบบเป็นคนตื่นเช้าบ้าง คนที่แบบว่าประสบความสำเร็จส่วนใหญ่สังเกตนะเขาชอบเป็นคนที่ตื่นเช้ากันตื่นมาจิบกาแฟ ตื่นมาจิบชาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันไม่เคยไงแล้วรู้สึกว่าฉันอยากมีสไตล์ชีวิตแบบนั้น ทีนี้เนี่ยก็เลยมานั่งคิดว่าถ้าวันหนึ่งเอแคลร์ต้องกลายเป็นคนที่ตื่นเช้าเนี่ยจะต้องตื่นขึ้นมาทำอะไรดีวะเพราะว่าชีวิตเนี่ยไม่มีกิจกรรมตอนเช้าที่มันต้องตื่นขึ้นมาทำเลยอะต้องมานั่งตื่นเช้าจริงๆอะจะตื่นก็เฉพาะแบบเวลามันมีงานเช้า และการที่เราต้องมานั่งจิบชาจิบกาแฟตอนเช้าเนี่ยเราไม่ถนัดอะก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าถ้าฉันต้องตื่นเช้า ฉันต้องมีเรื่องปวดเรื่องกวนเรื่องปวดประสาทที่ต้องทำถึงอยากจะตื่น เทปนี้นะคะทุกคนขายใครก็เลยจะมาฝึกตื่นเช้านะคะ ตื่นขึ้นมาแกล้งเพื่อนเจ็ดวันเจ็ดคนค่ะ โอ้ยทุกคนทรมานมากอยากจะมีซีนเป็นคนตื่นเช้าเหมือนคนอื่นทุกคนตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ที่แรกว่าจะหนีบผมก็คือไม่เอาแล้วเอาแค่นี้แหละทุกคนขามันเช้ามากนะคะ ไม่ไหวก่อนอื่นใดเลยนะคะทุกคนขาจริงๆหน้าแคลร์ดีขึ้นเยอะมากๆแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมือบอลเมื่อวานก่อนแกะสิววันนี้ก็เลยมีรอยสิวนะคะอยู่หน้าแก้มต่างๆแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยดูแบบใกล้ๆเลยนะคะดูสิแบบนี้เลยทุกคนจุดดำเต็มมากมันกลับมาแล้วค่ะฝากกระจายข่าวด้วยนะคะเมื่อวานเนี่ยก่อนจะเข้าบ้านนอนนะก็เลยไปเซเว่นมานะคะทุกคนค่ะแวะไปซื้อเซรั่มมาตัวหนึ่งนั่นคือตัวนี้เลยพร ทรี ดี Glow Serum กลับมาใช้อีกรอบนึงค่ะทุกคนจริงๆเนี่ยตัวนี้นะถ้าใครจำได้นะแคลร์เคยรีวิวไปแล้วตอนที่ทำคลิปเจ็ดวันก่อนเข้าบ้านใหม่ก็คือบ้านหลังนี้นะคะทุกคนค่ะตอนนั้นจำได้ว่าโอ้โหมีรอยสิวเต็มหน้าเลยคือหนักกว่านี้อีกนะคะแล้วก็ใช้ตัวนี้ไปเจ็ดวันแล้วจำได้ว่ามันเห็นผลดีมากๆตัวนี้นะช่วยเรื่องรอยสิวนะคะแล้วก็จุดด่างดำต่างๆเนี่ยมันสามารถทำให้จางลงได้จริงๆถ้าไม่เชื่อนะคะเจ็ดวันในคลิปนี้ที่เราจะมาตื่นเช้ากันเนี่ยจะมาทาตัวเนี้ยโชว์ไปเลยจังๆไปเลยนะเจ็ดวันเต็มๆค่ะไม่เสียเวลาทาเลยนะคะง่วงเดี๋ยวมันจะพาไม่อยากตื่นเช้านะคะก็บีบเนื้อเซรั่มลงไปนะคะทุกคนเนื้อก็จะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เลยข้นๆแบบนี้นะคะทุกคนเราก็ทาไปบนผิวได้เลยนะคะแบบนี้ปูวะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเด่นมากเรื่องทำให้ผิว glow นะทาปุ๊บผิวดู glow เลยปัวมาก เนี่ยทุกคนหลังทาไปนะคะคือซึมเข้าผิวมากๆเลยค่ะผิวดูแบบ glow มากๆเสียเวลาแล้วทุกคนค่ะอันนี้นะคะเป็นเวลาอยู่ที่ตีห้าสี่สิบแปดจริงๆคือสายแล้วเพราะว่านัดพี่นัทออกกำลังกายหกโมงแขกรับเชิญคนแรกในเทปนี้คือพี่นัทนิสาค่ะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกับพี่นัทกันค่ะ หุยเรามาแล้วค่ะทุกคนหนุ่ยเขาเราออกกำลังกายกันอยู่พี่นัท
อาค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมาทำอะไรที่นี่
เซอร์ไพรส์มาฉันตื่นเช้า
มา นี่ไม่มีหมูกระทะนะ
อุ้ยอืมไม่กินอ้วนฉันจะออกกำลังกายพี่นะ
ถามจริง
จริงอันนี้เพิ่งเคยออกใช่ไหม ได้เดี๋ยวเดี๋ยวสอนให้
เทรนเนอร์เทรนเนอร์
มาออกด้วยแค่นั้นแหละ
อ่ะได้มาเริ่มจากท่าที่พี่กำลังทำอยู่เลย
ได้พี่นะ ถามว่า
แรก
นี่
มันอยากออกกำลังกายเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวจะให้ร้องกลับบ้านเลย
พยายามลงตรงกลาง เออ
นึกภาพว่ามีควยลอยอยู่นะมีควยลอยอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย
โอ้ยหลอยเลย
อย่าเพิ่งซียังไม่ได้พูดเลย
กลับบ้านแล้ว ไม่หนุกเลยเช้าวันนี้ ไม่ยังไม่สนุกเลยพูดตรงๆอ่ะมามีมีอะไรแนะนำอีกพี่น้ำมีอะไรแนะนำอีกไหนทำยังไงคะ
ให้มันอยู่ตรงเกาะข้างในเรา
อ๋อขอบคุณมาก
แล้วขมิบแล้วขมิบก้นด้วยตอนสุดท้าย พอเราย่อลงมาขมิบก้นด้วย
เดี๋ยวน้องแมนเขาจะเช็คว่าหล่อนขมิบก้นหรือเปล่า
โดยที่ผมจะนอนข้างล่าง
อุ้ย เอามันฟอด มันจะคว่ำไหมเนี่ย
ความก็ตลก
ไม่ว่าไม่ว่าเช็คแล้ว เออ เราอนุญาตแล้ว เออ
ท่านนี่ช่วยอะไรถามจริง
เออกระเด้าควยขึ้นมาค่ะ
ดู อีบ้า พูดตรงนะ สนุกเหรอถามจริงน่าจะต้องตื่นใช่ถามจริงนะ
แต่ฉันไม่ได้ออกกำลังกายคนเดียวฉันมีน้องมาด้วย
อืม
ชื่อน้องอะไร
น้องกุ้งแห้งนามสกุลเอลค่ะ
เออเรา
น้องกุ้งทวมนามสกุลเอวบวมค่ะ เอามีท่าไหนท่าไหนที่เราต้องทำ
มันมีท่าคู่ที่แบบเราชอบทำเป็นประจำแล้วก็เราชอบเป็นคู่
อืมมา เออ
อ๋ออ๋อแล้วแล้วมา
ท่านี้คืออยู่ที่ความเข้าใจแล้ว
อย่าปล่อยมันเยี่ยนะหัวแตก
เรื่องแต่ดีๆนะ
มา หนึ่งสอง
เราว่าท่านอยู่ได้อะไร อ๋อได้แผล ฉันเหมือนเกย์กล้ามปูแน่ๆเลยอ่ะ มันมาแล้วอ่ะ
มันมีท่าชอบทำให้อะไรเย็นแน่นนะมันปกติมันจะเป็นท่าคู่รัก
อ๋อ
เออมันเป็นท่าคู่รัก
มา
อย่าแกล้งนะ
ไม่แกล้งอยู่แล้ว
เดี๋ยวสุดๆอย่าปล่อยนะ จับดีๆแล้วขอถาม
แล้วก็นะถ้ากูรักใครรักครับ
เอาได้เอาได้ เนี่ยเบิร์นเยอะเลย
เออบอกไปหล แคลเลยแม่หนกเลย ไปละ
เอางี้แม่กูทำกับข้าวไว้
เอออย่างนั้นต้องเหมาะกับเราอันนี้คนตื่นเช้ามาเกี่ยวข้าวแทนการออกกำลังกาย เฮ้ย เฮ้ย วันที่สองนี่ค่ะทุกคนเมื่อวานจะบอกว่าแอปตื่นเช้าอยากจะมีซีนไปออกกำลังกายกับพี่นัทนะคะสรุปคือกลับบ้านมาคือป๊อกยาวเลยวันนี้ก็ขยับเวลามาให้มันไม่เช้าเท่าเมื่อวานทุกคนเพราะว่าไม่ไหววันนี้เราก็มาใช้พรต่อเนื่องนะคะวันที่สองกันมาให้ดูนะหลังจากที่เมื่อวานใช้ไปถือว่าโอเคมาก คือซึมเข้าสู่ผิวเลยเนาะ นี่ค่ะทุกคนปังมากปะไปแกล้งเพื่อนกันต่อค่ะแขกรับเชิญคนที่สองในวันนี้คือพี่เอิร์กอีสมารุอ้วยค่ะบ้านเนี้ยอีดอกตื่นกันสายมากอันนี้คือเวลาใกล้จะหกโมงแล้วแต่ว่าพี่เอิร์กยังไม่ตื่นนะคะนี่ห้องยังแบบเงียบอยู่เลยค่ะทุกคน หนึ่ง สองสาม
ไม่ทันแล้วพี่อ๊อฟตื่นก่อน
แค่แค่ถีบแล้ว
ไม่ทันแล้ว ไปไม่ทันแล้วเร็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 ว
เร็วเร็วไม่ได้เงินเร็วเร็วเร็วลุกขึ้น
พี่อ๊อฟเร็วพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟเร็วเร็วเร็ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกไปแกก่อนได้ไหมพี่เอิร์กเร็วลอยได้ลอยได้ภายในสิบวิเร็วพี่เอิร์ก
ลอยได้ภายในสิบวิ เร็วพี่อ๊อฟ
สิบ
เรื่องของมึงกูไม่ทำ
ทำไมไม่ช่วยกันเลยวะ
ที่ใครชีวิตมัน ไปเอาไปเลย เอาไป ทำไมแกทำอะไรฉันไม่เข้าใจเธอเลย
คือหนูเป็นคนไม่ตื่นเช้าหนูเลยหาเรื่องตื่นเช้าไงตื่นมาเฉยๆหนูต้องทำอะไรอ่ะหนูก็ต้องป่วนเพื่อนนี่ไง
แล้วดีใจด้วยที่แกตื่นเช้าตื่นตอนเช้าจ้ะ
พรุ่งนี้ฉันตื่นไปหาใครดี
เอาแบบพีๆเลยนะ
อืม
พี่อ้อมไหม
เออพี่อ้อมอยู่ไหน
นี่ ให้เขาแกล้งหลับเลย
เอาไปสิ
พี่อ้อม
ไอ้เหี้ย
จริงๆเขาก็อยู่บ้านฉันบ่อยพี่อ้อม
นอนแบบนี้นอนพร้อมกัน
นี่ไง
เนี่ยอยู่นี่ไง
นี่ไง
ไม่ได้แม่
แกกันฉันไปละ
อืมมามา
ไม่เปิดม่านก่อนเลย
อย่าเปิดเลยแฮะ
ทำไม
ฉันกลัวแสงฉันแพ้แสงแดด
อืมจะมีซีนแพ้
เอ้ยอย่าเปิดโอ้ย
อย่าทำเป็นเล่นนะพี่เอิร์ก
อุ้ยแต่หน้าแกดีขึ้นมากเลยอ่ะหน้าแกอิ่มน้ำมาก
พี่เอิร์กเอาดีๆ เอาดีๆ
แกทำอะไรมา
เปล่า
จริงเหรอ
ชนะสดฉันไปแล้ว
เออเออ
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์ เช้านี้นะคะเอแคลร์กลับมาที่บ้านหวีหลังเดิมเพราะว่าพี่อ้อมเขามานอนบ้านนี้นะคะเพราะพรุ่งนี้เช้าเหมือนนางมีงานหรือนางก็ไม่รู้จริงๆคือห้องน้องเคที่แต่ว่าเคที่ไม่อยู่ไงพี่อ้อมก็เลยขึ้นมานอนแทนไปปลุกพี่อ้อมกันค่ะ ซ้ำ
อธิบายเกมอธิบายเกมอธิบายเกม
พี่อ้อมพี่อ้อมเอาน้ำเทใส่ขวดนี้เร็ว
ทำได้ให้หมื่นหนึ่งสิบนาทีไปแล้วจับเวลาสิบเก้าแปดเจ็ด
เร็ว
เร็ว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 
มาทำอะไรนะเอ้าแล้วแกมาหมดในห้องเนี้ย
ฉันอยู่มาเล่นห้องพี่อ้อม
โอ้โห
อย่ามาแบบนี้ไม่ดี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 ตกใจ
แล้วเช้าแล้วทำไมไม่ตื่น
อย่าเล่นกับน้ำไม่มีกลัว
ทำไมไม่ตื่นพี่อ้อมนี่มันเช้าแล้วนะตีห้าครึ่งแล้ว
เอางี้นะกูเพิ่งนอนตีสี่ แล้วปกติอ่ะเขาไม่มานอนกูนะรู้น่าจะรู้อยู่แล้วเมื่อคืนกบกูทั้งคืน
จะเป็นจะเป็นอะไรกัน
เอาจู่ได้
เล่นมากปกติพี่อ้อมตื่นเช้าปะ
ปกตินอนเช้า
ฮะใช้คำว่านอนเช้าเลยเหรอทำไมอ่ะ
แล้วเวลาเนี้ยเวลานอนเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงอ่ะ
ตื่น
ต้องตื่นไปทำงาน
ทำงานเลยคะ
งานเยอะแยะไม่ได้มาวิ่งเล่นสนุกสนุกเละเทะเฮียอะไรแบบพวกมึง
ก็ไปเลยพี่อ้อมเช้านี้ขอบคุณมากนะหนูจะได้มีเรื่องทำตอนเช้าโอ๊ย ไม่นอน ฉันตื่นแล้วฉันตื่นแล้วเอ้าเราไม่นอนต่อแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
หมดอารมณ์
ฮะ
หมดอารมณ์
พรุ่งนี้หนูไปไหนดีพี่อ้อม เดี๋ยวเขาด่า
แล้วไม่ด่า แรกแกล้งใส่บอกกูสั่งมาบอกกูไม่อยากตื่นคนเดียว ไม่อยากโรยลาคนเดียว
ทุกคน วันนี้ตื่นเช้าหน่อยนะคะแต่ว่าไม่เช้าเท่าวันแรกๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มเซ็ตตัวเริ่มอยู่ตัวแล้วพี่อ้อมบอกให้มาแกล้งพี่มิกจะมาแกล้งค่ะแต่ว่าก่อนจะไปแกล้งนะเราจะมาทาเซรั่มพรวันที่สองนะคะทุกคน
กูตลกเลยเยแกเสียงดังแล้วเอามา
เอามา
แล้วเปิดบ้านไปอ่ะภาพที่กูเห็นกูไม่ได้มองเยแคนะเอามามอง
แกต้องกิน
ไม่แล้วกูต้องกินจริงเหรอ
ก็กินเลยกินเลย
ทำไมช่วงนี้สวยขึ้นทำไมตื่นมาเจออาม่าสด ไม่ตื่นเช้าทำไมอ่ะ
คือถ้าฉันไม่มีเรื่องทำฉันก็ไม่อยากตื่นเช้าฉันต้องหาเรื่องทำในแต่ละวัน
เช้าไปเจ็ดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
หรือตื่นเช้าไม่ตื่นเช้าแบบพี่นัท
ไม่สาระ อันนี้เป็นโจ๊กที่แม่นัดทำนะคะ อืม
มันอ้าทำไมวะ
เอแคร์หน้าดีขึ้นมาก
โอ้
ถ้าตื่นเช้าเอแคร์ไม่แต่งหน้าแต่ทำไมเอแคร์ดูสะอาด
สะอาด
ผิวพรรณดูสะอาดดูดีมากวันนี้
คือเทปนี้ยายอ้อมเขาฝากมาแกล้งหล่อนให้มาปลุกหล่อนไง
ฉันตื่นเช้าอยู่แล้ว
เออ
ไม่คิดว่าเช้าขนาดนี้
งั้นเราพรุ่งนี้หนูตื่นไปแกล้งใครดีเอางี้พรุ่งนี้ตื่นไปแกล้งมันดีกว่า
อ๋อแล้วคืนนี้งานเลิกตีสองเลย
สนุกนะแต่ลำบากตัวเองด้วยเพราะไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
เช้าวันนี้นะคะเราจะมาปลุกบุคคลสำคัญหลังจากที่เมื่อวานเรากล่าวไปว่าเราจะมาปลุกพัมกินใช่ปะวันนี้ตื่นแต่เช้ามันเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่นะคะมาอยู่ใกล้บ้านเอแคลร์นะคะจะมาใช้พรต่อเนื่องเลยก็ทาลงไปบนผิวเลยค่ะทุกคน ทุกคนจะบอกว่าใช้มาทุกเช้าเนี่ยคือปังมากเลยนะ ดูสิ โอ้โหหน้าแบบ glow มากนะคะมาพร้อมแล้วเราจะมาปลุกเรียกนางกัน มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคน เดิน
อุ้ย มาทำอะไรเนี่ย
แกตื่นได้แล้วตื่นค่ะตื่นค่ะ
วันนี้มันไม่มีงาน
ไหนหน้าตรงหน้าต่างอยู่ตรงไหนคะเปิดประตูค่ะ
มันไม่มีงานไม่ใช่เหรอ
โอ้โหห้องใหม่ใหญ่โตมาก
มาทำอะไรกันเนี่ย
มาทำผม
มือมันไม่มีงาน
ใครคะ
เมื่อคืนเลิกงานตีสองมึงก็นอนตีสองกับกูค่ะ
ฉันทำผมได้เลยค่ะเอามาเริ่มเริ่มมึงเป็นช่างแต่มึงห้องมึงมีแค่ไดร์เป่าผม
มีแค่นั้นมียางอยู่วงเอายางรัดเข้า
โอ้
อยู่ดารามันเช้า
ทำผม ทำผมค่ะทำผมค่ะวันนี้จะเป็นทรงไหน
ดาราเลยดารา
ขอสวยๆเลยนะ
สวยสุดดาราช่องสามออกงาน
เออเพราะว่าฉันหน้าใสขึ้นแล้วจุดดำฉันจางลงเยอะมากแกจะมาทำผมทำผมทรงไม่ดีให้ฉันไม่ได้
น่าดูสภาพ ถามว่าอีดอกเล่นแกล้งปะเนี่ย
ก็มึงไปแกล้งกับกูมาหลายวันแล้วตามมั่งไง
แกล้งปะเนี่ยอีดอก ดาราออกงาน
อืมเอาแบบดาราเลยนะ
นี่แหละดาราเลยดาราเลย
เร็วๆเร็วๆเร็วๆไม่มีเวลามาเล่นเร็วๆ
ดาราออกงานแล้ว บัว นี่ดาราแล้วไหนดูสิหนูหันซ้ายสิหันขวาสิแล้วยิ้มให้กล้องสิ ยิ้มอ่ะยิ้มซ้ายยิ้มขวา เสร็จแล้วมา
ฮะ
ดาราออกงานค่ะปลอยผมเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าเราหวานเห็นปะอ่ะน้องไม่มีปลอยผมหนูยิ้มหน้าหนูดูจืดพอปล่อยปลอยผมปุ๊บหน้าใสๆก็กลายเป็นแอดโฆษณา เห็นไหมสวยเลยไปไปงานได้ละห้าพัน
เราวะ
เจอกันเจอออกไปออกไปพรุ่งนี้เจอกันไปไปเจอกันไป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 จะนอนจะนอนโชคดีนะเจอกันเจอกัน บ๊ายบายมึงโอนตังค์มาห้าพันจบ
วันนี้นะคะจะเป็น feel แบบว่าเปลี่ยนซองใหม่ค่ะ อัปเดตซองนิดนึงนะคะชอบทุกครั้งที่แบบได้แกะซองใหม่มันแบบ feeling ดีมากอะทุกคนวันนี้จะต้องไปแกล้งคนนี้ค่ะ เพราะคนนี้เป็นตัวแม่หรือประสาทนะคะเต็มที่กับนางหน่อย เงามากจริงๆถ้าใครเป็นคนแต่งหน้าบางอ่อนอะลงพร ทรี ดี Glow Serum ตัวนี้ใช่ไหมแล้วลงรองพื้นบางๆนะผิวจะแบบ glow มากเลยอะทุกคนจริงๆสำหรับส่วนตัวเอแคลร์ใช้เป็น primer ได้เลยอะหมายถึงว่าแบบใช้ก่อนแต่งหน้าคือผิวสวยมากดูดิ เงามากทุกคนเช้าวันนี้นะคะเรามาแบบแฟชั่นนะคะเรามาหาสาวที่แฟชั่นที่สุดนะคะเราจะมาปลุกกัน
คุณคุณนะคนนะ คุณคุณนะ
ไม่ตื่นเลยเหี้ยได้หูหนวก ไปเกมเช้านี้นะคะเราจะเข้าไปถามคำถามเขาค่ะ
สองสาม
อุ้ย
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 อุ้ยเนาะ
เอาไว้อะถามเลยถามเลย
อะไรมึงอะ อะไร
มันแค่มาปลุก
ปุก
แกมันสายแล้ว
นี่แค่เจ็ดโมง
ว้าวเราไม่ภารกิจแกตูนขอคำถามนะคะเร็วแกต้องตอบไว้แล้วถ้าแกตอบได้แกได้ไปเลยหนึ่งล้านบาทคำถามข้อแรกนะคะมันอะไรเอ่ยข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียวตอบมา
เร็ว
หนึ่งสอง
สาม
ข้างใน
จะเอาอะไร
ไม่ได้ข้อแรกกันไม่ได้ข้อต่อไปแล้วกัน
กูมาถ่ายคลิป
สมมติวันนี้แมนยูเตะกับเชลซีคุณเชียร์ข้างไหนเพราะอะไร
โอ๊ย ไม่ตอบ ทางขวา
ผิดเชียร์ข้างสนามสิ
ตี
ถ้าหายใจไม่ออกคุณต้องทำอย่างไร
หายใจเข้า
ทำไมอ่ะ
ก็หายใจไม่ออกอ่ะ
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
เอ้ยเหรอ
เราไปหนึ่งคะแนน
กลับจีกลับ
อ่ะสบายสบาย ตอบไม่ได้ กูโดนตีมันต้องตอบผิดบ้าง
อะไร
อ่ะสบายแฮไม่ได้บ้าฟออะไรแท้
เก๊ก ชื่อเพลงเหรอ ก่อนละแดง
คำถามข้อต่อไปอิ่มในภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
ปลาแซลมอน อะไร
อิ่มจัง สายแล้วแกตื่นได้แล้วด้วยนะคุณผู้ชมเขารอดูแกตื่นเนี่ย
มีคุณผู้ชมรอดูตื่นอีก รายการอะไรคะ ตื่นออนไลน์เหรอ
แกต้องตื่นดิตูนฉันเปลี่ยนไปละปีนี้ฉันตื่นเช้า
กูเหมือนเดิมกูไม่ค่อยอยากเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่มันดีละชีวิตกู จะออกกี่โมง
จากเที่ยงเที่ยง
ดูกูหลับไป
พรุ่งนี้ฉันตื่นไปหาใครดีแก
มึงเหงามากเลยเหรอ
โอ้ฉันเหงาอ่ะ
หายกะทินนตื่นยากสุด มึงปลุกให้ได้นะตื่นยากสุด
โอเคงั้นพรุ่งนี้เอคาจะตื่นไปหากะทิค่ะทุกคนงั้นพรุ่งนี้ฉันค่อยไปก็ได้แล้วขอนอนก่อน
ๆแล้ว
โอเมน
แต่ว่ามึงเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วไง
เช้าวันนี้น่ะตั้งใจตื่นเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้คือกะทิซึ่งปกตินางเป็นคนไม่ตื่นเช้าแน่นอนวันนี้ก็เลยจะต้องจัดเต็มในเรื่องของผิวพรรณนิดนึงนะคะในการจะไปหากะทินะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างเจ็ดวันที่ผ่านมานี่มีความรู้สึกว่าจางลงอยู่นะรอยสิวต่างๆจากวันแรกที่เราใช้กันไปทุกคนค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าทุกคนดูปัวนี่ เห็นไหมจางมากส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันจางลงกว่าวันแรกที่เราใช้มากๆทุกคนแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองเทียบวันแรกกับวันนี้เลยเห็นไหม ปัว <laughs> ดูดิ คือมันจางลงไวมากทุกคน คือความรู้สึกที่ใช้นะไม่อยากจะพูดเยอะ เอาพูดตรงๆก็คือจริงๆเคยรีวิวไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยมาลองใช้อีกหนึ่งรอบมาใช้ให้ดูเลยนะคะว่าตัวเนี้ยเขาดีจริงๆ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมเป็นสุดยอดส่วนผสมค่ะจากกลูตาบูสซีค่ะ เหนือกว่าวิตามินซี สิบห้า เท่าค่ะ วิตามิน บี สาม และก็มี ทรี ดี ไฮยาลูรอนค่ะ เรื่องรอยต่างๆเนี่ยคือเห็นได้ชัดมากเลยนะคะ ตอนนี้คือแบบว่าผิวมันสาวเกาหลีมากเลยดิ มันเงา มัน glow มันแบบออร่ามากผิวดารา ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยแค่รอยสิวนะคะ หรือว่าพวกจุดดำฝังลึกต่างๆนะคะ แต่เขายังรวมไปถึงพวกรอยฝ้ากระก็ยังสามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะ นี่แค่แบบขนาดซองนะที่แล้วใช้ไปแค่ เจ็ด วันนะ ยอมรับตรงๆว่าไอ้แคลร์เนี่ยงานยุ่งมากทุกคน ไม่ค่อยมีเวลาไปซื้อ ไม่ค่อยมีเวลาไปห้างนะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าใช้บ่อยไหม นี่ทุกคนขาดูได้เลยนะคะ นี่คือซองที่ไอ้แคลร์ไปซื้อ spare ไว้อยู่ในบ้านทุกคนจะบอกว่ามันหาซื้อง่าย เพราะว่าคือหนึ่งเลยเนี่ยไอ้แคลร์ไม่มีเวลาไปห้างใหญ่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือรู้สึกว่ามันซื้อง่ายอ่ะ มันเข้ามาเซเว่นแล้วซื้อจ่ายเงินยี่สิบเก้า บาท มันก็ได้แบบซองมาใช้ก็เลยรู้สึกว่าไอ้แคลร์เนี่ยถนัดการซื้อแบบซองมากกว่า แต่ว่าเมื่อคืนนะคะเพิ่งฝากพี่ชายซื้อแบบขวดมา ถ้าใครมีโอกาสไปห้างนะคะ ก็สามารถไปซื้อแบบขวดแบบนี้มาได้นะคะทุกคนค่ะก็เหมือนกันเลยนะคะ ต่างกันแค่ขนาดเท่านั้นเอง ส่วนนี้นะคะก็เป็นสองซองของ เจ็ด วันที่ผ่านมาคือเอแคลร์ใช้เยอะมากเพราะว่าเราใช้ตอนกลางคืนด้วยเนาะคือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนด้วยเอแคลร์ก็จะใช้เปลืองนิดนึงนะคะ คือใช้เท่าเหรียญห้าเพราะว่าหน้าดิฉันใหญ่นะคะ <laughs> เนี่ยก็เลยใช้มาหนึ่งซองกับอีกประมาณสองเหรียญห้านะคะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสองซองภายในเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะปังมากถ้าให้แชร์กันแบบตรงๆแบบใจๆนะ มีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาซึมซาบง่ายมากๆที่สำคัญนะกลิ่นแบบโอเค ไม่หอมจนเกินไปแล้วก็ไม่กลิ่นแรงจนเกินไปใครที่แบบเป็นผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้แบบไม่ต้องพะวงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผิวหรือเปล่าหรือเกิดการแพ้ระคายเคืองหรือเปล่านะคะคือใครใช้มาเนี่ยใครก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีมากๆและที่สำคัญเราสามารถหวังผลในเรื่องของการลดรอยจุดด่างดำต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีดูสิเห็นไหมให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะทุกคนหน้าแก้มเนี่ยคือถูกต้องด้านข้างเนี่ยคือถูกต้องเลยคือสามารถเก็บได้เป็นอย่างดีแล้วดูความเงาความอิ่มน้ำของผิวสิคือมันหายากนะคะกับสกินแคร์แบบซองที่แบบว่าสามารถทำให้ผิวของเราเนี่ยหนึ่งเลยรอยจางลงแต่ว่าเพิ่มความชุ่มชื้นได้ขนาดเนี้ยเออนึกภาพนะถ้าสมมติว่าอยากใช้ให้ดูอ่ะขอทำให้ดูได้ไหมเช้านี้คือ real มากทุกคนสำหรับคนที่แต่งหน้าแบบบางอ่อนนะทาพรไปก่อนแต่งหน้าอันนี้เป็น trick ส่วนตัวนะคือหน้ามันก็จะวาวแบบนี้ใช่ปะแล้วลงรองพื้นแค่บางๆแบบนี้ นี่ นี่บางๆเลยทุกคนผิวแบบดาราที่หลายๆคนใฝ่ฝันผิวแบบเกาหลีที่หลายคนใฝ่ฝันง่ายไหมแค่นี้เลยใครที่แบบว่าเป็นคนผิวแบบแห้งๆหน่อยนะคือไม่ต้องลงแป้งเลยทำแค่นี้พอใช้รองพื้นน้อยมากแค่หยดเดียวทุกคนทั่วหน้าแบบนี้เลยอันนี้เป็นทริคเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ผิวแบบเก่าๆมันทำให้เราประหยัดรองพื้นมากทุกคนสวยเลย ถ้าพื้นฐานผิวเราดีนะเราจะแต่งหน้าน้อยลงมากๆทุกคนดูสิผิวเกาหลีมากนี่คือวาวแบบไม่ต้องทาไฮไลท์เลยอ่ะดูดิเก๋มากอ่ะเสร็จเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดจัดเต็มนิดนึงไปหากะทินะคะทุกคนขา กูจะบ้าตายตีห้า <laughs> มีอยู่จริง วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบฉันไม่อยากตื่นแต่ฉันก็ต้องตื่นเพราะว่าจะได้ทำคอนเทนต์ให้มันเสร็จนะคะอันนี้เป็นเวลาตีห้าสิบสามนาทีแน่นอนถ้าส่องไปในบ้านเนี่ยเห็นไฟแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะรู้ได้เลยนะคะว่าจะเป็นใครไม่ได้นอกจากคนเมาแล้วก็ไม่น่าจะใช่พี่ตูนด้วยวันนี้น่าจะเป็นอีตัวเด็ดตัวดังของบ้านนะคะไปดูข้างในกันค่ะ
กินเลยกินเลยกินกินกิน
กันแล้ว
แปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง วิ่งเอาเลยวิ่งเอาเลยไอ้มาไอ้เอามา ช็อต feel ไปละ
มึงมันสำลัก
ไปเฉลยปะ
มันสำลัก มันสำลักอีสัตว์มันสำลัก ทุกคนกะทิสำลักอะ
เฮียเลยเนี่ย ทุบตีนเลยของมึงอะ
เขาตื่นกันหมดเลยอีดอกมึงไปอยู่ไหนมามึงนอนหรือยังเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
แล้วมึงกินทำไม
หมดกูกิน
เมาสุด
ไปเมามาเหรอ
อืม เอาเรื่อง
เก็บตลกสุดเลยอะ
สุดคนได้สุดๆละในคลิป
เช้านี้ก็มีความสุขมาก
เช้าเหี้ยอะไรมืดอยู่เนี่ย อ๋อ ใจ
ตีห้าแล้ว
มันกำลังจะหกโมงลูกสาว ลูกสาวก็ตื่นแล้วค่ะ
เบรกฟาสต์ อะไรเนี่ย อีพาน
คือกูทำคอนเทนต์ว่ากูอยากกะทิยา กูทำคอนเทนต์ว่ากูต้องตื่นเช้าแต่กูกะทิยากูไม่ไม่ได้ต้องตื่นเช้าไงกูก็กะทิยา กูก็เลยถามพี่ตูนว่ากูต้องปลุกใคร
ปวดหัวมากเลยกูเมา แล้วกูมาตื่นเจออะไรอย่างเงี้ย
งั้นนอนต่อเถอะแกฉันไปละ Good morning กะทิยากะทิ
มึงคุยอะไรกันยังคุยกับกูไม่จบเลยเมื่อกี้
กูไปก่อน
จะ burn ดีมากเลยอ่ะ
แต่ที่ร้อนค่ะจะไม่ได้ burn เลยค่ะบางนะตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ burn อะไรเลยค่ะเพิ่งทำไปแค่สามทีค่ะ ไม่เห็นหนุกเลยพี่น้าเช้าวันนี้
มันไม่ถูกหรอก
เอาแล้วพี่น้าตื่นมาทำงานตอนเช้าพี่หรอ ก็เสียจริง เคยแอบจับควยไหม ถูถูควยเคยไหม หรอควยไม่ทันหรอ
เอาดิเอาดิเอาดิ
เต็มเตียงเต็ม
คุ้มคุ้มคุ้มโปไปเลยคุ้ม
อุ้ยขาขาขา
แล้วห้องกูเลอะเทอะได้อะไรขึ้นมา
จริงๆแต่พี่ออมเนี่ยพี่ออมได้ล้านหนึ่ง
ร้านหนึ่งกูหาสองชั่วโมงก็ได้แล้ว
เออ
ไม่ต้องไป ไปไหน
พี่เออง่วงจริง